สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีค่ะ เราจะมาขึ้นเสาเอกกันนะคะ ขึ้นเสาเอกบ้านหลังที่เราเคยมา renovate กันนะคะ เอ้ยไม่ใช่ renovate ที่มารื้อถอนกันคราวก่อนนะคะ ก็นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราก็ รอเพียงฤกษ์ 9:09 น.นะคะ ในการที่จะรอหมอ เขาเรียกอาจารย์นะคะ พระอาจารย์มาทำพิธีให้นะคะ เสา อุปกรณ์ทุกอย่างอะไรของเราก็เตรียมพร้อมไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่มี่จะพาเพื่อนๆมาชมพิธีการกันค่ะ ว่าเขาขึ้นเสาเอกเขามีพิธีการยังไงนะคะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป อันนี้เราคนชาวราชบุรีนะคะ ก็จะมีพิเศษอะไรขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือที่แน่ๆนะคะ ก็รู้ว่ารวงข้าวนะคะภูเก็ตไม่มีใครปลูกข้าวนะคะ ก็เลยสั่งตรงมาจากราชบุรีเลยนะคะ รวงข้าวเอามาทำพิธี ขึ้นเสาเอกกันค่ะ นี่นะคะ ตรงด้านนี้นะคะ จะเป็นเสากลางบ้านนะคะ ที่เราเลือกให้เป็นเสาเอกเสาโทนะคะ เสาเอกของเราจะเป็นเสากลางบ้านนะคะ แล้วก็ในสัดส่วนของพวกนี้ก็จะเป็นทางด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้แม่มี่พามาชมพิธีการนะคะ ลงขึ้นเสาเอกก่อนนะคะ แล้วก็ คอยติดตาม ผลงานการรีโนเวทแล้วก็การก่อสร้าง ในขั้นต่อเติมในขั้นต่อไปนะคะ นี่ก็คือผลงานของเราที่เตรียมนะคะ เทปูนนะคะ อันนี้ก็สภาพที่ บ้านที่เรารื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำการรีโนเวทแล้วก็ต่อเติมนะคะ นี่ปลูกด้านนี้อีกหนึ่งหลังพร้อมกับสระว่ายน้ำค่ะ นี่นะคะ รอบนี้ไม่ได้มาดูแลนะคะ ไม่ได้มาดูแลในการจัดการในเรื่องของการก่อสร้าง จะดูในเรื่องของแบบมากกว่านะคะ ช่วยทำบัญชีช่วยอะไร อยู่ที่บ้านแล้วก็รอในเรื่องของงานตกแต่งภายในค่ะ ตอนนี้เรื่องของงานก่อสร้างขึ้นโครงสร้างก็จะเป็นหน้าที่ของคุณป๋านะคะ รวงข้าวมาไกลเลยฮะ
เออมาจากราชบุรีเลย
รวงข้าวมาจากลาดลีนะคะ
มาที่ยาวๆกว่านั้นนะไม่ได้เก็บให้สั้นเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมพิธีการกันนะคะขึ้นเสาเอก
โอ้ ขั้นมัน
อันนี้ขึ้นเหมือนบ้านเรา
เอาอะไรนะเอาขันเหรอ
ไม่มีแล้วมีแล้ว
อ๋อ
ไม่นี่กี่สี่หนึ่งโลเจ็ด
ทำเหมือนมาทำเหมือนภาคกลางบ้านเราอะ
ลงข้าวมาไกลอ่ะ
มาจากนู่นเลย สั่งให้เขาเก็บที่นี่มีที่ไหนอะ
ที่นี่มี
นา
ไม่มีมัน
นา
ก็มายากนามันมีแต่ที่ไหนเมื่อก่อนมีที่ไม้ขาวเดี๋ยวนี้ไม้ขาวเป็นคอนโดหมดละ
ไม่มีนะ
เนี่ยแถวนี้ก็เมื่อก่อนมันเป็นนาทุ่งนา
ใช่ทุ่งนาบ้านดอนน่ะนา
ใช่
ทางนั้นน่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีอะ ที่เลี้ยงควาย
นี่นะคะ อันนี้ก็คือพิธีกรรมของบ้านเรานะคะ บ้านเรา
บ้านเรา
<laughs> เราเรียกว่าพิธีกรรมของบ้านเรานะคะ
บ้าน
นี่นะคะ พิธีอุ้ยแม่มึง พิธีล้างเสานะคะ เรียกว่าล้างเสานะคะ ที่ขั้นตอนแรกที่หลังจากว่าเตรียมของเสร็จก็คือจะเป็นพิธีล้างเสานะคะ
มะพร้าวไม่ได้มะพร้าวต้นนี้มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวเตี้ยค่ะเนี่ย
ใช่
มะพร้าวเตี้ยเหรอ จบรับปริญญาพุทธติดตาม
โอ้โทษทีไฟเช็คมีไหม
เอ็มแบบไปแช็คมาแล้ว มีไฟแช็กกันมั้งไหม
เตาไฟแช็กมาหนึ่ง
ไม่ได้ถือ เวลาตื่นบอกความอ้าง
เอาเจ้าบ้านไหว้ก่อน
จุดปะเนาะ
แม่ไหม
เป็นป้า
ป้าเอาแกเป็นผู้ใหญ่แต่ไหว้หน่อย
ไอ้ต้มมา ไปจุดในห้องนะไปลงไปไป ไปจุดในห้องไปลงหน่อยไป ตรงนี้ลงไป ไปแอบจุดในห้อง
ผู้ใหญ่แกไหว้หน่อยแต่
ไม่มีใคร เดี๋ยวต้องไปยืนบังลมให้แม่ก่อน นี่มาข้างล่าง
นี่นะคะพิธีการก็จะเริ่มแล้วนะคะพระอาจารย์ก็ถือ ใบ ขนุนนะคะ
ไอ้นี่ไม่ต้องจุด
อันนี้เขาเรียกใบขนุนใบหนุนนะคะใบหนุนใบค้ำใบชูต้นกล้วยนะคะต้นอ้อยข้าวนะคะ ก็คือดอกไม้ธูปเทียนทำให้หมากพลูนะคะทำให้เจ้าบ้านนะคะร่ำรวยมั่งมีสีสุข ไม่ขาดนะคะ มีบุญมีอะไรหนุนนำตลอดนะคะนี่นะคะ เราจะถ่ายพิธี นี่นะคะ
เขียนให้ลงนั่นด้วย
นะคะ
วางเลยวางตรงไหนก็ได้ปักที่ดินพื้นที่อยู่นี่แหละ ได้
นี่นะคะอันนี้ก็พิธีเจ้าบ้าน ก็จะจุดไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ นี่นะคะ พิธีกรรม ก็คือ หนุนค่ะค้ำหนุนนะคะ ตามในแบบฉบับของภาคกลางนะคะ
เอาน้ำมาใส่แก้วนะแก้วเลย เดี๋ยว ได้เดี๋ยว
ออกไปสามพวง
นี่นะคะ มีน้ำนะคะ มีจุดธูปนะคะ แล้วก็หมากพลูเดี๋ยวต่างๆนะคะเดี๋ยวรอดูอาจารย์ท่านทำนะคะทำพิธีค่ะ ทางนี้ก็เตรียมประทัดนะคะ
เออดูแต่ห้องดิ โอ้ยเลยห้อง ผม
อืม
ไม่จอง เอาห้อง
ฤกษ์ดีมากเลยนะคะ ดูสิคะท้องฟ้า เป็นอะไรที่วันนี้วันดีนะคะ
พี่เอาสามมาด้วยเหรอ พี่ใคร
นี่ค่ะ เห็นท้องฟ้าไหมคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์ยามฟ้าเปิดนะคะ เป็นฤกษ์ที่ฟ้าเปิดพอดีนะคะ เหมือนทำพิธีเบิกฟ้าค่ะ ทางนี้ก็มือผูกประทัดกันใหญ่เลยนะคะเนี่ย ค่ะ เราให้ดูอีกทีนะคะ ฤกษ์ที่เขาเรียกว่าฟ้าเปิดนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ก็จะมืดวูบมาหนึ่ง ก่อนที่ว่าอ๋อจุดธูปปุ๊บเสร็จเรียบร้อย ก็ฟ้าเปิดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะ
ห้อมแล้ว ห้อมห้อมมาว่า
ฤกษ์งามยามดีมาก ฤกษ์ฟ้าเปิดพอดีเป๊ะเลยอะจุดธูปปั๊บ
ถูกมั่งดอกดึกมันไม่มีมั้ง มันดอกมัน
เหยียบได้นะ
เหยียบได้
มันเอ็มได้ลูก
ช่างมาช่วยปลูกให้หน่อย
เชือกมันไม่ได้
ลวดมัดเลย <laughs> แน่นกว่าเยอะ
มาปลูกลวด
ได้ไหม
เอาลวดมัดก่อนนะ มัดจับ
วันดีเลยอะเนี่ย
ไปถามอาไงน้องเขาก็แกบอกว่าวันนี้จะเป็นวันดี
ตรงกันเลยอะ
มานี่นะ
อันนี้เสากลางบ้านแล้วเนี่ย อันนี้เสากลางบ้าน เสากลางบ้านแสดงว่าตรงนี้ต้องรับแขกแล้ว ใช่ นี่เสากลาง สวยด้วยนะตรงเนี้ย ลงแบบเสามันลงสวย ลงกลางบ้าน งาม
เรียนด้วย
ฟ้าสวยจังเลย โอ้โปร่ง ฟ้าโปร่งสวย
นะคะพิธีวางหมากพลูนะคะ
ตั้งต้นที่ วางแก้วน้ำ กลางเสาด้วยนะ เข้าโต๊ะ
นี่นะคะ พิธีกรรมของเราก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ โรยดอกไม้แล้วก็จุดประทัดนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะคะ ฟ้าเปิดสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูฟ้าเปิดอีกทีนะคะ ฟ้าเปิดสวยแบบ งามสุดๆค่ะ
เราชื่ออะไรอ่ะ กนกรัตน์ แฟนอ่ะ ปีชา
อืม เคยเห็นไหมคะ เปิดฟ้านะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าเบิกฟ้านะคะ เบิกคือทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะ บอกเจ้าที่เจ้าทางบอก ในการ ทำเสานะคะ ว่าเจ้าของบ้านเป็นใครก็เปิดฟ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ฟ้าเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็น นะคะ โรยข้าวตอกดอกไม้แล้วนะคะ พิธีการเลยข้าวตอกดอกไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ กับพิธีการโรยข้าวตอกดอกไม้ก็เหมือนการโปรยเงินโปรยทองนะคะ
เอาชาวบ้าน โอ้ย
ให้ชาวบ้านโปรยบ้างนะคะ
ให้บอกเจ้าที่บอกอะไร
น้ำสูง
เนี่ยเย็นก็ถูกแล้ว ได้ ลูกหลานมี บุญวาสนาทำมาหาค้าขายให้ได้เจริญก้าวหน้าตลอดไป จะให้ อับจะให้จน มีอุปสรรคอะไรทั้งปวงจงเกิดให้ลูกหลานได้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปให้ไม่เคยมีเจ้าที่มา
ชั้นบน ข้างบนของห้อง ห้องใคร พี่เจมอยู่ไงน้องอยู่ด้วยพี่เจมไม่เอาแล้วอยู่แล้วพี่เจมอยู่ห้องข้างล่าง
โรยในเสาด้วยค่ะ โรยในเสาด้วย
ไม่มีห้องข้างล่างอ่ะ
นี่สิห้องมีเนี่ยห้อง
ห้องเจมส์
ของเจมแม่ให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนค่ะ
ไม่อยู่
ข้างล่างนั่นนะให้พี่เจมอยู่เพราะว่าพี่เจมมีน้องพี่เจมต้อง
นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะรอขึ้นประทัดกันแล้วนะคะ ลุ้นๆนะคะ 30,000 นัดนะคะ เบาๆชิวๆค่ะ
ไม่จะใช้เหรียญก็ได้แต่เราก็เลยถ้ามีเหรียญก็หลายแสน มันก็เราก็ไม่
เอาไปเสาไหนอะ เอาเสานั้นเลยเหรอ เสานู้นได้ไหม
ของเจมส์เหรอ
มีไปนะมีขนุน เหรียญเดียว เอา หวานไปเลยหวานเข้าไปใน ต่ออย่างนี้เดี๋ยว
กูหนีก่อนแล้ว
จะสั้นจัง บ้านไม่มีทุกข์
เออเอาพาดกันไว้แล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ทันนั่นเรื่องของเรื่องนั้น สามเส้นพาดเลย
เงินทองอะไรไม่ต้อง แต่เราเอาที่เรา
ใครจะจุดใครไม่จุดเดี๋ยวกูจุดนะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ ใครไม่จุดเดี๋ยวกูจุดเอง
กลัวดิ
กลัวทำไมไอ้เต๋า เอาที่มันเป็นลูกๆนั่นพาดไว้เลยเอาที่มันเป็นลูกที่ตกนั่นพาดเลย
พอ ผม
มา
ไม่ได้ไปจุดที่บ้านมั่ง
ไปเช็คมาดิ
ผมเลยเล่น
เล่น
จุดเลย
นี่นะคะเดี๋ยวเลิกได้ยาไม่มีจะจุดแล้วนะคะ
ตั้ง
ไฟแช็กไม่ติด
ไม่ติดมันหมดประมาณแล้ว
คนจุดกลัวหรือเปล่า
ตายแล้ว
โอ้โห วิ่งแทบไม่ทันเลยนะคะคนจุด
ระบดยาไม่มีระบดยา
โอเค ตอนนี้ก็เราจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะเทปูนแล้วนะคะ เอ้ามันยังมีอีกเหรอ
จุดอะ แฮม ลงลงโลก
ค่ะ
ระวังเลยนะครับ
น่าวันนี้ว่าจะกลับหัวแล้ว
พวกสุดเกล
นี่ว่าห้องนึงที่เจ้าชิบหายนี่ไปสิ
เดี๋ยว เอา อ่ะ แก้ว
เตาลงไปเอาแก้วออกมา เอาแก้วน้ำออกมาก่อน
เซเว่นเงินทอง
โอ้
แตกไหม
มันโดนประทัด ถ้าตกข้างในเอาออกให้หมดเลย
ไม่ต้องเอาข้างในไม่ต้องละ
อ๋อ
เดี๋ยวอะไรครับแก้แบบออกเอง
กลัวจะ
หมอหยอดปูนสักหน่อยไหมครับ
หยอดเลยได้แล้ว
หยอดให้ทั่วเลย
โอเคเราจะได้เลิกหยอดปูนแล้วนะคะ
ทั่วให้ทั่วให้ทั่ว รอบๆอย่าให้โดนเข็ม รอบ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 เลย
อ่าฮะ เก็ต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  ลงเมา
โอเค
หัวจะห้อง
เจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่ง
จะเริ่ม มีเงินมีทอง
เฮงเฮงปังปัง
มีแต่สามลูกใส่เข้าไป
ออกมาตัวนี้ดูแล้วสวย
เสร็จแล้วนะคะ แบบบ้านของเรานะคะ นี่นะคะแผนบ้านนะคะ เพิ่มมูลค่าไปเลยนะคะ หลังนี้ ขั้นต่ำก็10 ล้านได้นะคะ
อุ้ยว่าแล้ว
10 ล้านกว่าด้วยนะคะ รวมที่ดินนะคะ แต่ว่าเวลาเราก่อสร้างนะคะ อย่าลืม ทีมช่างของการนวัดนะคะ การนวัดกรุ๊ปนะคะ เราสร้างไม่เกินงบแน่นอน ท่านมีงบเท่าไหร่เราสร้างให้เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แบรนด์บ้านของเราสวยๆนะคะ มีสระว่ายน้ำพร้อมนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์ ภูเก็ตนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ ภูเก็ตนี่ บูกิสนะคะ บูกิสโมเดิร์นนะคะ นี่ค่ะ
มันจะออก
เป็นยังไงกันบ้างคะ พิธี ขึ้นเสาเอกของทาง ราชบุรีนะคะภาคกลางบ้านเรานะคะ เรียบๆง่ายๆสบายๆนะคะ มีหมอแล้วก็ฟ้าก็เปิดเลิกก็งามยามก็ดีนะคะ นี่นะคะ แม่มีก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ โครงการเราก็จะเริ่มแล้วนะคะ แบบแปลนก็เสร็จเรียบร้อยเป็นอันว่าอาทิตย์หน้าเราก็เริ่มงานได้แล้วนะคะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย